อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริง เพื่อนก็เตือนว่าอย่าเพิ่งอินแล้วยังไงล่ะ เห็นปะชอบไปแล้วไง เห็นไหม
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ถึงห้องอัดแล้วนะครับผมแล้วก็ มาดูกันว่าเราจะมีเสียงหรือเปล่าเพราะว่าต้องบอกกันแล้ววันนี้ภูไม่สบายมาอย่างหนักแล้วประมาณเดือนกว่าๆนะครับแต่ว่าวันนี้ ถึงเวลาที่เราต้องร้องเพลงกันแล้วล่ะ ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าวันนี้เราจองไว้24ชั่วโมงใช่ไหมครับ24ชั่วโมงก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวรอ ครูพีนะครับ Vocal Director สุดเท่ของผมมานะครับแล้วผมก็จะวอร์มคอรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะวอร์มก่อน ครับก็สำหรับเพลงไม่เล่นดินะครับผมก็เป็นเพลงแนวแล้วกลับมาทำน่ารักน่ารักกันบ้างหลังจากที่เพลงที่แล้วเนี่ยเราอกหัก เหงา เศร้าหน่อยกันไปแล้วนะฮะก็เรากลับมาน่ารักกันบ้างดีกว่าเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วกันนะฮะว่าเฮ้ยเธอจะเอาไงกันแน่ถ้าเธอจะไม่รักเธอก็ไม่ต้องมาเล่นเด้เงี้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นเพลงตัวเองเต้น
อันนี้วอร์มเสียงเหรอ
เสร็จแล้ว ถามกันเข้ามาว่าวอร์มเสียงยังไงนะครับก็มีที่อย่างเงี้ยครับทำปากอย่างนี้ครับ อย่างนี้ แล้วก็ตามหลักการแล้วจริงๆเนี่ย มันจะทำให้เสียงเราแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็เสียงสูงขึ้นนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะฮะไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ที่ผมทำอะไม่ใช่
โอเคโอเคเชื่อขึ้นมาหน่อย
เสียงผมพร้อม <coughs> จูงไหนจูงไหน
เสียงผมพร้อมมากนี่มาแล้ว
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะถูก
เห็นไหมล่ะ ถูก นะครับวันนี้ก็เพลงนี้ได้พี่โตวงเมอร์นะครับมาแต่งให้นะครับผมแล้วก็มีพี่มิกเพชรภูมิมา produce ให้นะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูเลยไป สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เล่นแบบนี้
ตีความไว้ว่าน่าจะ กวนๆมีความแอบน่ารักเป็นเหมือนผู้ชายซึนแต่จริงๆก็แอบแบบแอบกุ๊กกิ๊กได้อะไรเงี้ยเอ้ยลงไงเออชอบแล้วนะและแอบบอกอะสร้างความรู้สึกเหมือนเราแอบบอกอ้อแอแออะไรเงี้ยให้อยู่ให้ได้ อยู่ให้หน่อยอะอยู่
อยู่
ลองดู ต่อเลยนะ
ไปครับ
มา
ไปครับผม
ถ้าไม่รักไม่เอาเด้ใช่แล้วก็
เธอไม่รักไม่เอาดิ เธอไม่รักไม่เอาดิ
ใช่แล้วต้องเอาดิคือ มีความงุ้ยได้นิดๆไม่รักไม่เอาเด้เอออ่ะมา
เธอไม่รักไม่เอาดิ ถ้าไม่รักไม่ไอ้
ถ้าไม่รักไม่เอาดิ อย่ามาเล่นอย่างนั้นดิ ชอบมาทักให้ใจวุ่นวายพอจะ reply เธอก็หายเกือบจะคิดไปแล้วดิ บอกให้ชัดสักทีดิ ว่าจะรักกันหรือไม่รักฉันท้อ อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงเพื่อนก็เตือนว่าอย่าเพิ่งอินแล้วยังไงล่ะเห็นปะชอบไปแล้วไงเห็นไหมไม่อยากจะพูดว่าใครผิด Baby I just wanna know it แค่เราคุยกันให้เข้าใจเธอจะมีแค่ฉันได้ไหมเกือบจะชอบไปแล้วดิ แต่ก็รู้ไม่มีสิทธิ์ถ้าเธอคิดก็แค่บอกกันให้รู้ใจ ทุกเรื่องที่เธอทำทุกครั้งที่เราได้เจอก็ยังหวั่นไหว แต่ถ้าเธอไม่เคยคิดไกลอย่าปล่อยให้คิดไป
อืม
ว่าฉันรักใครแล้วมันถอนตัวไม่ได้ ถ้าไม่รักไม่เอาดิ อย่ามาเล่นอย่างนั้นดิ ชอบมาทักให้ใจวุ่นวายพอจะ reply เธอก็หายเกือบจะคิดไปแล้วดิ บอกให้ชัดสักทีดิ
ฉันชอบอันนี้มาก
ว่าจะรักกันหรือไม่รักฉันท้อ
เลิศ
ถ้าไม่รักไม่เอาดิ อย่ามาเล่นอย่างนั้นดิ ถ้าเธอชอบก็แค่บอกกันให้รู้ใจ
ดีนะ
ก็ดีครับ
เออ
อย่าเล่นแบบนี้ฉันนะ จะเตือนว่าอย่า ว่าจริงไม่จริงไม่จริงแล้วครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการอัดนะครับผมเบื้องหลังเพลงไม่เล่นดินะครับก็ตอนนี้เราก็ออกมาฟังข้างนอกกันนะฮะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่พอใจมากสำหรับผมและครูพีนะฮะถือว่าเป็นการอัดที่ดีกว่าที่ครูคิดเพราะว่าครูคิดว่าครูจะไม่มีเสียงตอนร้องแล้วด้วยซ้ำไม่โอเคใช่ไหมครับ
ใช่ครับดีครับ
<laughs> ใช่ไหมครับ
ดีเยี่ยมครับจริงๆจริงๆไม่ยากเสียงที่ต้องใช้มันอาจจะยากช่วงเสียงหลบที่เราต้องร้องบางช่วงที่ดีไซน์ไว้แต่ว่าช่วงประสานอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบแผ่วๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงที่ใช้วันนี้ก็หลายๆอันที่ภูไม่เคยไม่ได้ใช้โทนนี้อะไรเงี้ยเพลงนี้ก็เออ ก็น่าสนใจแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงนอกจริงๆแล้วก็วอร์มเอา อืม
ก็เราอัดกันเสร็จแล้วทีนี้เราก็ต้องไปถ่าย MV กันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะว้าไปที่วันถ่าย MV เลยนะครับไป3 2 1ไปเลย
เอา อ่ะกลับมาให้อีกที
เอา ขวาเลยอ่ะก็จบแล้วครับสำหรับวันอัดเพลงในวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปดูวัน MV กันว่าจะสนุกสนานมีเบื้องหลังที่สนุกสุดมันแค่ไหนนะครับเราไปดูกันเลย3 2 1ไป สวัสดีครับคนดู ไปกันยังเอาไปละ
ไปได้เลย
ไป
เดี๋ยวขอลอง test เพลงหน่อยนะครับ และ Proo Thunwa
ถ้าไม่รักไม่เอา อย่ามาเล่นอย่างนั้น ชอบมาทักให้ใจวุ่นวายพอเธอ reply เธอก็หาย ถ้าไม่รักไม่เอา อย่ามาเล่นอย่างนั้น ชอบมาทักให้ใจ เกือบจะคิดไปแล้วดิ บอกให้ชัดสักทีดิ ว่าจะรักกันหรือไม่รักฉันท้อ อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงเพื่อนก็เตือนว่าอย่าเพิ่งอินแล้วยังไงล่ะเห็นปะชอบไปแล้วไงเห็นไหมเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงถ้าใจพังมันคงไม่ชินถ้าเธอชอบก็แค่บอกกันให้รู้ใจ
ถ่ายฉากแรกเสร็จไปแล้วครับเป็นฉากแบบเปิดตัวเข้าเกมโชว์นะครับก็สนุกมากเมื่อกี้ก็คือลุคนี่ก็คือ boost energy สุดๆแล้วก็เพราะตอนแรก take แรกคือเขินมาก take แรกคือไม่รู้ต้องทำตัวไงก็ เขินจริงอันนี้ที่แสดงคือไม่ใช่เขินปลอมเขินจริงแต่ว่ามั่นใจแล้วครับก็ขึ้นมาแล้วก็เมื่อกี้สนุกมากแล้วก็ นั่ง sync ไปรอบหนึ่งนะครับแล้วต่อไปจะเป็น แบบ scene เปิดตัวแบบเรื่องตัวละครนี่ก็ น่าสนุกแค่ฟังก็น่าสนุกแล้วครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงครับ ครับผมก็เรามารีวิวการถ่ายทำในช่วงบ่ายกันนะช่วงบ่ายนี้แล้วก็จะมีการถ่ายเขาเรียกว่า What's in the box นี่ก็คือเรามีอะไรในกล่องนะเอ๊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 ะจับเอ๊ะ spark joy อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดนบทสรุปก็คือเราชอบแล้วก็เลยเขาก็เลยแกล้งเราก็คือให้หัวใจแล้วยิงเราก็คือเราโดนตก ร่วงลงไปกับกองกุหลาบเลยนะครับทุกคนก็เมื่อกี้สนุกมากเพราะเมื่อกี้ได้ล้มลงไปในเบาะคือตอนแรกกลัวมากเพราะว่าไม่กลัวเจ็บตัวแต่ว่าทำไปครั้งแรกเอ้ยไม่เจ็บนี่นาสนุกแหละทำได้อีกเรื่อยๆครับ10 รอบ 20 รอบได้เลย
อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงเพื่อนก็เตือนว่าอย่าเพิ่งอินแล้วยังไงล่ะเห็นปะชอบไปแล้วไงเห็นไหมเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงถ้าใจพังมันคงไม่ชินถ้าเธอชอบก็แค่บอกกันให้รู้ใจ ทุกเรื่องที่เธอทำทุกครั้งที่ เรานี่เธอก็ยังหวั่นไหว แต่ถ้าเธอไม่เคยคิดไกล ปล่อยให้คิดไป เพราะฉันรักใครแล้วมันถอนตัวไม่ได้
เป็นบทเซ็งครับ เป็นบทแบบว่าเราจะโชว์แต่ไม่ได้โชว์มีพี่นางเอกมาอยู่ด้วยทำไมไม่รู้จะโชว์จะร้องเพลง อยากร้องเพลงอยากร้องเพลงอยากเป็นศิลปิน ตอนเนี้ยถ้าเกิดถ้าให้ภูรวบรวมมาทั้งหมดนะครับก็คือเนี่ยวันนี้เรามาเกมโชว์กันแต่ว่าก่อนเกมโชว์ก็ต้องมาโชว์ศิลปินเราเป็นศิลปินไงต้องโชว์ร้องเพลงก่อนแต่จะร้องปุ๊บอ่ะ โดนขัดนะครับโดนขัดก็คือแล้วเขาก็เป็นการแกล้งแล้วพอเป็นการแกล้งแล้วเขาก็ไปเล่นเกมเลยไม่มีร้องอะไรอีกละ อยากร้องเพลง
ทุกเรื่องที่เธอทำทุกครั้งที่เรานี่เธอก็ยังหวั่นไหว แต่ถ้าเธอไม่เคยคิดไกลปล่อยให้คิดไป เพราะฉันรักใครแล้วมันถอนตัวไม่ได้ อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงเพื่อนก็เตือนว่าอย่าเพิ่งอินแล้วยังไงล่ะเห็นป่ะชอบไปแล้วไงเห็นไหมเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงถ้าใจพังมันคงไม่ชินถ้าเธอชอบก็แค่บอกกันให้รู้ใจ อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงเพื่อนก็เตือนว่าอย่าเพิ่งอินแล้วยังไงล่ะเห็นป่ะชอบไปแล้วไงเห็นไหมเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงถ้าใจพังมันคงไม่ชินถ้าเธอชอบก็แค่บอกกันให้รู้ใจ ถ้าไม่รักไม่เอาดิ อย่ามาเล่นอย่างนั้นดิ ถ้าเธอชอบก็แค่บอกกันให้รู้ใจ
ช็อตเมื่อกี้หล่อมากเลยครับ สวยงามเรียบกองครับผม ขอบคุณทุกคนครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเบื้องหลังการทำเพลงทั้งหมดนะคะของเพลงไม่เล่นดิหรือว่า No Cap นั่นเองนะครับ bro วันนี้นะคะก็สนุกมากๆในการถ่าย MV นะครับก็มี story ที่แบบสนุกแล้วก็น่าติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง MV เอ้ยยังไม่ได้ฟังเพลงแล้วก็ไปดู MV นะครับ สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LIT Entertainment นะครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์ม streaming เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมไปเล่นกันใน TikTok นะ #ไม่เล่นดิ Challenge นะครับไปเต้นกันเยอะๆนะครับวันนี้ปิดคลิปแค่นี้นะครับทุกคนไปเจอกันนะครับบ๊ายบาย